อยู่หน้ากล่องมีจำหน่ายทั่วประเทศนะคะศูนย์จำหน่ายเฮาจะมีสัญลักษณ์ติดอยู่หน้ากล่อง
แม่น
อยู่ศูนย์
สิมีติดอยู่เด้นี่
นะคะ แมน
นะครับสิติดสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์กลมๆแบบนี้นะครับเป็นรูปของท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ
สติกเกอร์ ค่ะ
เขาจะว่ามีหอดอันแบบสี่เหลี่ยมไป
สี่เหลี่ยม
มันเป็นการปลอมแปลง
สี่เหลี่ยมนี่บ่ได้
ครับเป็นการปลอมแปลงนะ
ต้องตัวกลม
ครับเป็นทรงกลมแบบนี้เด้อ
เอาง่ายๆจังเสียจังดูอยากได้หนึ่งโทรมา
ครับ โทรมานี่ละเบอร์นี้นะครับ 0856471234กสิมาถึงพวกเฮาทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเฮากสิให้ทั้งศูนย์อยู่ไกลบ้านโทรหาอีกเทื่อนึง
แมน
จะได้ติดต่อได้ของแท้
คือจางอีแม่อยู่สมุย สมุยนี่ตัวแทนจำหน่ายอยู่ไสนอโทรเข้ามาทางบริษัทเฮาทางบริษัทก็จะให้ตัวแทนจำหน่ายติดต่อกลับ
น่า
เป็นเรื่องง่ายๆพี่น้องเฮานะคะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจ
ครับ อย่าไว้ใจผู้ยางมาเล่ขายหรือว่าตามร้านทั่วไปบางที่มันบ่แม่น
อย่าไว้ใจ แม่น ผู้ลางคนว่าเพิ่นว่า 1,250 แต่ว่าพ่อใหญ่อันนี้มาขาย 1,100 ข่อยก็เอารถดอก
คือถือตัวขายด้วยราคานั้น
บ่ได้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  แม่นเพราะว่า
นี่ล่ะส่วนมากคนเฮาสิถูกล่อซื้อโดยการ
หนึ่งถูก
หนึ่งของถูกสองบ่ต้องไปหน้าเขามาเล่เลย
บ่ต้อง แม่น
บ่ต้องไปหาเลาะยาก
ค่ะ
เขา <laughs> มาเล่ราคาให้เลย
สามเพราะว่าหยังฟังผู้อื่นเว้าอันนี้ก็แม่นอันนั้นก็แม่นอันนี้ล่ะของเรามันคือกันนี่ล่ะ
อันนี้รุ่นใหม่ครับเป็น
เออ
สาหร่ายแดงแบบผง
ค่ะ
ผสมชงกินเลย
ซื้อโลด
มันมีบ่แบบผงของเฮา
บ่มี
ของเฮาบ่มีเด้น้ำสาหร่ายแดงมันเป็นน้ำเด้อ
เป็นเม็ดก็บ่แม่น เป็นน้ำนะคะพี่น้องเฮาไปแล้วนะคะเปิดฝาแล้วกินแล้วให้ใส่ในตู้เย็นได้
แม่น
นะคะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้สารกันเสียกันบูดนั่นเอง
แม่น บัวหิมะ
บัวหิมะเคยยำอยู่เทื่อนึง
โอ้ยมาเว้า
กวบๆเลยเพิ่นฟานเอาปาดปอกเปลือกออกสวดสวดออกยำกวบกวบนะ
ฮะ เจ้าว่ารสชาติคือหยัง
ข่อยคิดว่ามันคล้ายๆมันเผาอยู่หน่อยนึง
เจ้าคิดคือหนูเลยผู้ลางคนว่าเบาเชียงดูว่าเบาเศษแล้วว่า มันคือหยังก็เมื่อกี้แล้วว่า
คืออิหยัง
คือเผือกบ่
บ่
ก็เลยว่าหนูก็เลยว่าแม่นอยู่บ่คือเผือกว่ามันคือมันเผาเนาะ
<laughs> คือ คล้ายๆมันยำกวบๆแบบนั้น
แต่จะอร่อยกว่ามันเผาขึ้นมาอีกนิดนึง
มันออกจังได๋บ่ผู้ลางคนบอกว่ามันขิวๆคล้ายๆออกกลิ่นโสมหน่อยนึง
ก็แล้วแต่คนมักเนาะ บ่แต่ว่าหนูว่ามันหอมแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนมัก
เว้าถึงคุณสมบัติของเรานี่หลายได้
บ่
แมน
โอ้
หนึ่งนะคะเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทางชาวดอยเขาเจ้าก็เริ่มขายส่งลงมาแล้วเด้
ปลูกหลายเลยเด้
สั่งซื้อกันทาง Facebook นี่เห็นบ่เขาติดส่งมานี่ Facebook นี่
จะเป็นจะเว้าครั้งเนาะเฟซบุ๊กนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของบัวหิมะนี่ก็หลายนะคะเป็นตัวบำรุงเพิ่นบอกว่าเป็นยาบำรุงแล้วก็รักษาโรคชนิดต่างๆเป็นยาเย็นคำว่ายาเย็นนี่แปลด้วย
บ่ ว่า เอ้า ยาเย็นนี่มันก็คล้ายๆกันกับ ยานางนี่ก็เป็นตระกูลของยาเย็น
พืชยาเย็น
เป็นที่ให้ความเย็นนะครับเย็นกับความเย็นกับร่างกายคือสมมุติว่าเขาเป็นไข้
ค่ะ
ไข้ร้อนใน
แมน
ก็กินพวกอันใบยานางอันคั้น
ค่ะ
น้ำก็มีนะครับก็คือเห็นบ่
กินบัวหิมะลงไปจังซี่แม่นบ่
ตะกี้สิมียาเขียวยาเย็นตะกี้นะผู้เฒ่า
ใบเขียว ยาเขียว
ผู้เฒ่าก็สิมีเขียวยาฝนของผู้เฒ่ายาเย็นน่ะที่ผู้เฒ่าฝนให้กิน
ยาฝน อืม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  แม่นหนูเคยกินได้อ้ายหนูทันเด้
สิเป็นแบบนั้น แก้พิษร้อนถอนพิษไข้ด้วยยาเย็นอันนี้ก็มีสรรพคุณคล้ายกันก็คือให้ความเย็น
อ่า คล้ายๆกันเนาะอืมแล้วก็เพิ่นบอกว่าปรับสมดุลในร่างกาย
โอ
นะคะอันที่สามบำรุงหัวใจ
้ บ่
อ่าใช่
โอ้บัวหิมะบ่ธรรมดาตัวซั่น
แม่นซอยแก้ไขได้พร้อมแก้ไขนี่หนูว่าน่าจะโยงเข้ากับทางของยาเย็นนะคะเพราะว่าร่างกายเฮาร้อนเด้แม่น
ลดความร้อน ลดความร้อนในร่างกาย
นะคะแล้วก็ขับพิษในร่างกายออกได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นบรรเทาการปวดประจำเดือนได้นำ
เอ้าผู้หญิงก็กินดีตัวซั่นเนาะ
โอ้ แม่นนะคะบำรุงหัวใจ แล้วก็บำรุงโลหิตแล้วก็พร้อมกับบำรุงไตได้พร้อม
นี่
นะคะ
รูปบัวหิมะ
นี่คือคุณสมบัติของบัวหิมะ
แต่ว่าเนี่ยมึงที่แรกก็คล้ายมันเผาแต่ว่ามันหน่วยยาวนะ
หืม ข้อยว่าเลี้ยวเบิ่งไกลๆว่าแม่นมันสำปะหลัง
เป็นแท่ง
ถ้าบ่เขียนคำว่าบัวหิมะนี่เบิ่งบ่ออกเนาะ
มันเป็น คือมันสำปะหลังนี่คล้ายๆกันกับมันสำปะหลังอยู่
นะ นะคะเบิ่งไกลๆ
แต่ว่าปาดเปลือกออกง่ายๆได้จวดจวดออก
โอ้เฮาไปซื้อเถอะไอ้เชียงดู
คือมีดสองคมไหมฝานจวดจวดออกเลย
บ่ เนาะ
แล้วก็เฮาแช่เย็นไว้เนี่ยเฮามาปาดอันที่เป็นแท่งแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มยำกวบกวบมันนะ
<laughs> เว้านี่เพิ่นอยากเด้นี่เดี๋ยวหนูสิซื้อมาตอนดอก
เอาลองเบิ่งเอามาแช่เย็นกินแล้วเบิ่งเนาะ
หือ อันหนูว่ากินจั่งซี้ใครก็เฮาไปกินขนมหวานได้อ้าย